เอาละครับผมวันนี้เราก็มาพบอ่าพบกับรายการ Future Dream Family นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าสวนสาธารณะนั่นเองนะครับอ๋อ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ดีมากนะครับผมตอนนี้ผมนั่งอยู่ ตรงโต๊ะหินอ่อนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะคุยอยู่คนเดียวเลยตอนนี้นะครับผมตากล้องอยู่ข้างหลังนะไม่พูดเหี้ยอะไรกับกูเลยนะตอนนี้ปล่อยกูพูดอยู่คนเดียวเลยนะ
กูพูดเปิดไปสิ
โอเค นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Future Dream Family ย้ำอีกครั้ง Future Dream Family นะครับผม รายการนี้พร้อมที่จะมอบคัดสรรความสนุกสนานให้คุณ เยอะแยะไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับผมการถ่ายกินทุกอย่างนะฮะหรือว่าจะให้เราเดินออกไปโดนรถชนตายก็ยังได้นะครับผมเราสามารถแถมให้ได้นี่คือรายการพิเศษนะครับผมเพราะว่า เราเป็นคนที่ พร้อมที่จะมอบทุกอย่างให้กับคนดูนะครับผม นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเราจะไปอ่าหน้าศาลกันนะครับผมไปหาอะไรกินกันด้วยนะตอนนี้ก็ไม่ได้แดกข้าวนะครับผมเราก็ต้องไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับน้องๆหนูๆก็อย่าลืมกินข้าวเย็นกันด้วยนะครับพ่อกับแม่อาจจะตามไปกินข้าวได้นะครับกระเพาะไม่ค่อยดีนะฮะเป็นอักเสบอะไรขึ้นมาก็หายาทานด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากจะบอกไว้ว่ารักนะจุ๊บๆครับ Future Dream Family พร้อมที่จะให้คำตอบกับคุณนะเดี๋ยวผมจะไปเดินรถให้รถชนตายเลยก็ได้ถ้าคุณต้องการนะตอนนี้โอเคนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่หน้าศาลเลยนะตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินนะครับผมสวัสดีครับโชคดี
ได้อยู่
เดินเวลาผมเดินไม่เคยนะเวลาเที่ยงคืนการเดิน
จากที่
เฮ้ยไหวอยู่
ไปนู้นไปนู้น รถชนตายรถ
ของพี่อะเหรอ เลยมาแล้ว
ตรงไหน
ฝั่งนู้นเลย
นั่งกินได้เหรอ
เปล่าพี่จะไปซื้อ พาย
พาย ไปเดี๋ยวพายก็พาย
ใช่
เอาเลย อยู่เลย โดนแบนแน่ โดนแบนแน่
เฮ้ย
โดนแบนแน่
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
นี่ว่าคนเดียวกล้องช่วงนี้
ใช่
หลายคน
ทำไมวะ
กล้องตาย
พี่จะมาซื้อพาย
เฮ้ย ตายหาพอดี นี้ไม่ใช่พาย
นี่คือทาร์ตไข่ไม่ใช่พายเว้ย
ทาร์ตไข่เวนเข้าใจว่าทาร์ตไข่
พายนะคะไข่ กินไหมสองคน
เอาเลยพี่พี่
อะไรพี่เต็มที่เลย
พี่เลยพี่เลย เอาพี่พี่กินผัก อ๋อเดี๋ยวเอานี้ก่อนใช่ป่ะ เข้าใจป่ะพี่สัตว์
กูกูเข้าใจแต่อย่าบัง
เห็นป่ะพายเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะใครที่ไม่ได้กินข้าวกลางคืนมึงเสร็จแน่บอกเลย
ไม่ไม่มันคือทอดไข่ไม่ใช่พายเว้ย
วัยรุ่นเมกา กวาดกวาดรอบๆเขาบอกว่ามีอะไรบ้าง
อ่าอ่า
ร้านชื่ออะไร
เฮ้ยมากันสองคน เท่าไหร่ ผมใช้คนละครึ่ง
ทาร์ตไข่สิบบาทไอ้เป็ดเข้าใจป่ะ
อันละสิบบาท
พี่ใช้คนละครึ่ง
เอาเลยครับ
อ่ะพี่ขอให้แล้ว
ใครไม่ได้กินข้าวตอนเย็นมึงตายกูบอกเลย ตาย ตายเท่านั้นเข้าใจป่ะ
แล้วมึงรู้ใช่ไหมว่ากูเป็นคนตัดอ่ะ
เขาแก้วหนึ่ง เขาบอกเลยว่าลิกะไม่ปลื้มแน่ๆลิกะไม่ปลื้มแน่ๆเพราะพี่กินโค้ก
ลิกะ ขอให้โชคดี
พวกเราไม่เกี่ยวนะพวกเราแค่คนเห็นเหตุการณ์เฉย
ท้าทายอำนาจมืด ริกะ
ๆครับผม
และนี่คือสิ่งที่สำเร็จ
โอ้ดูโชว์ด้วยโอ้โหอืมชื่นใจ
ผมบอกเลยว่าโค้งนี่แหละที่หนึ่ง
ครับ
ไป ไม่เป็นไร
เนี่ย
พี่เอาอะไรอีกวะ
น่าจะแค่นี้แหละ
กินกาแฟ
ไม่ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว กินอะไรดีอ่ะกะว่าอะไรดีโค้กอีกสักสองขวด
ไม่เกี่ยวนะพี่ ไม่ตัดออกด้วย
ชิบหายแล้ว ครับ ตอนนี้จะเข้าคือ
ดูไว้ ดูไว้
โอ้โหเต็มตาเลย
เออเต็มตาเลยใช่ป่ะ เต็มตาเลยมึง นี่แหละ ถ่ายตูดด้วยด้วยกู
ไม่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 
มาเสร็จแล้วเรียบร้อย
อยากรู้ไหม เงินตอนสิ้นเดือนเรากินอะไรกัน ไป แต่ละ แต่ละแค่นี้เลย
ประทังชีวิตแค่นี้นะ
แค่นี้เลย แค่แค่นี้เลยนี่รู้เปล่าอยู่ได้กี่เดือนหนึ่งเดือนเต็มเต็ม
เออมุกครับ
มามา
ประทานโทษนะเมื่อกี้เราอยู่ไหนกัน
หน้าหน้าศาลไป
ใช่ใช่ตลาดของกินเยอะไหม
เออเยอะพี่
แต่ทั้งหมด
ก็ก็ก็ผมอยากกินมาม่า
คือจะ
ก็ก็ผมอยากกินมาม่ามีแค่นั้นไหมพี่
ของกินตั้งหลายอย่างไม่ไม่ซื้อเว้ยไม่ซื้อมาม่า
อร่อยนี่รสหมูสับนี่รสหมูสับสองร้อยสิบบาทมีสิบชุดอันนี้ยำยำล็อบสเตอร์สุดแห้งอร่อยแบบแห้งด้วย อร่อย
อ๋อก็คือพี่ไม่จำเป็นต้องซื้อของพวกนี้ซื้อมาม่าดีกว่า
แล้วแต่เพราะเพราะว่ามันอร่อยไงพี่ผมเลยซื้อแค่นั้นเองไปจ่ายตังค์